กำลังน้ำยาห้องกำลัง ซอยตะไคร้ครับกำลังจะป่นไก่ครับพี่น้อง
เครื่องเครื่อง
เอ่อตำเครื่องครับเครื่องเคียงครับ
เครื่องเคียง
กะมี
ตะไคร้
ตะไคร้ใบมะกรูดบนน้ำเหนียว
แมนหอมแดง
อ๋อ หอมแดง เอาไปขั่วก่อนนะแม่น้ำเหนียว
แมนจะมันหอม
เอาไปขั่วหอมๆครับพี่น้อง
อืม
อืมครับป่นไก่ครับ
แต่สิขายบ่ได้อีหลีเด้อ
อ่าคือยัง
คือน้ำมีแอลกอฮอล์
อ๋อก็ห่อมีสีมีสียังน้อย อะไรแต่ตรงนั้นเนาะว่ากันไป
อืม
ครับครับพี่น้อง ครับ ขั้นตอนต่อไปนั่นคือ หัวเครื่องครับหัวเครื่อง หัวตะไคร้หอมหอม มีหอมมีใบมะกรูด หัวหอมแดงครับ อยากไก่ครับพี่น้อง นี่ครับผมกำลังตำอยู่เอ้ยกำลังใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ วันนี้ผมเป็นจันนะครับวันนี้ คนแล้วก็ตำครับพี่น้อง ครับ เป็นลูกไม้ก็จะฟ้าไปขุดคากับคาวก็มีครับคาเมิด ขุดในสวนนะครับปลูกไว้ครับพี่น้อง ตามไปในสวนครับพี่น้อง โอ้ยหัวอย่างน้องงัวเห่าเนาะโอ้ งัวก็จะห่อนเนาะ พวกเนี่ย งัวหน่อยเห่า เดี๋ยวกัน ไม่ได้เอาไปลามเลยไปเอาไปทองไป ตัวนี้ ของงัวตลอด เกี่ยวกับให้มันครับพี่น้อง อ่าครับปลาพุ่มเฮา อย่างไก่สุกแล้วครับ ตอนนี้กำลังลงมือทำครับ
ทำอีหยังครับ มื้อนี้เมนูอิหยังพี่น้องป่นไก่บ่
ตามยังนะ น้ำเหนียว ปนไก่บ่ครับ
คนไก่ใส่บะม่วง
อ่าปนไก่บางม่วงครับ
ว่าว่าแต่ป่นใส่คุกไหม
ตอนนี้ก็
อืม
พริกครับพี่น้องเขา
คนไก่แกมมะม่วงคือจ้ะ
เขาตำพริกใส่พวก ตะไคร้ที่เขาคั่วแล้วครับ
แม่น
ตำแล้วครับ ไก่ไก่เนี่ยอย่างมาแล้วครับ เอาเนื้อมาตำครับพี่น้อง ครับผมกำลัง
โอ้เป็นตาแสบค่ะ ไก่บ้าน
กำลังไอ้ไอ้นั่นไหมไอ้มันยังก็ว่าบ่ถึก
กำลังฉีกเนื้อไก่
กำลังสีเหนือไกลเนาะเออนั่นน่ะเออ
ฉีกเนื้อแล้วก็ไปตำป่น
แอลกอฮอล์มาถึงบ่
คันบ่ฉีกแล้วมันสิตอนใหญ่
ครับครับครับตามนั้นตามนั้น
มันสิบ่เข้าเนื้อ
ครับ
มันจะมันจะค่าแขวอ่ะติ
อืม
โอ้โหไม่พริกพริกมีใหม่นั่นไหนไหนเด้อ
ตอนนี้ ผมกำลังแคะเนื้อไก่ครับตอนนี้กำลังจะตำปนครับพี่น้อง นี่สูตรตามสูตรครับ บางพวงกำลัง กำลังไปสู่ครับไปสู่ไปทางไหนไปสู่เนาะไปสอย
ไปต่อยแล้วเนาะ
ไปต่อย
ไปต่อยไปต่อยไปสอยเออไปสู่
ไปสู้อะไรไม่ใช่มะพร้าว
อืม อืมไปทางไหนไปสู่ กำลังไป สอยอยู่ครับเยอะมากครับเอาสักสามหน่วยครับใส่พี่น้อง
เนี่ย
เอา เปรี้ยวนิดนึงครับพี่น้องปนไก่ครับ
สมเลยเนาะ
เออสมสม
อ้ำไปสมบกม่วง
เราอยู่บ้านอยู่บ้านเฮากันสิละครับพี่น้อง ต่อไปก็ไปหาฟ้ามาแก้มครับพี่น้องกินแก้มกินแก้ม หาเก็บผักครับพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ผักยังนครเซียนผักยังก่อนนี่
ยอดบักกอก
โอ้ยยังประกอบครับพี่น้องเก็บริมรั้วครับพี่น้องเอ้ย
ยอดบักกอก ยอดบักกอกบ้านเฮานะครับเด้
เอาแต่มาเก็บแก้วเก็บไปจิ้มแจ่วก็ไอ้ปนปนไก่นอนนะเซียนเนาะ
อ แม่นครับ
โอ้นี่ครับ
เสียบเสียบเป็นเสียบ
แสบเป็นแสบครับออกเปรี้ยวๆครับพี่น้อง นี่ ไปออกจากตรงนี้แล้วไปเก็บผักต่อนะเซียนเฮา ผักยังต่อต่อไป
ไอ้ ตุ้มมาเลย
เออไปต้มมาเล่ครับต้มมาเล่ครับพี่น้องอืม
เอาขอ จงไว้หมูกัน
เออสุดยอดโอ้ยลุงไม้ครับมาเก็บปักตูมมาเล่นะครับเด้อต่อไปนี่ครับกระดาษเซียนครับ
ตุ้มมาเลยนะครับตอนนี้กำลังออกดอก
กับพระเจ้าครับนี่
ยอดก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่
อืม นั่นแหละแก้วได้แก้วแสบเพื่อกันเนาะเซียนเนาะ
แซ่บคือเก่าครับ
แสบเพื่อกันครับเปรี้ยวๆเพื่อกันครับพี่น้อง เออ ดอกโป่งงามๆ เก็บไปแจว กินแก้มกับปนไก่พี่น้องเลย
เราต้องหา
นี่
ยอดที่มัน
ตามรั้วตามสวนครับพี่น้อง
สี ออกอ่อนๆจังหน่อยหนึงนะครับ มันจังสิเจียวแซ่บ
มันขึ้นดอยก็น้อยมาเซียนเนี่ย
ตัวนี้มันออกดอกแล้วครับ
อืม
โอ้นี่เด้นี่
อ๋อนี่ยอดเจ้านี้ครับพี่น้องไอ้ยอดข้างล่างครับพี่น้องโอ้
นี่ เออ
ยอดเจ้านี้ยอดเจ้านี้ครับพี่น้อง ไปเส้นเก็บไป
อืม
นี่
ตุ่มมาลีครับ
ตูมมาเลย นี่ครับ ตอนนี้แล้วเขาก็จะไปหาเก็บปักใส่นะพี่น้องเนาะ ใส่พี่นกบอกครับเอิญมาลาบอกครับ
เมียนเมียน
มาลากินนกเขาเก็บจังสิเลยครับพี่น้องเขาตำอยู่ตับกินครับ มีก็กินซ้ำนี่บ่มีก็บ่กินครับกินซ้ำนี่ครับพี่น้อง
โอ้ยังงามครับ
โอ้ได้ร้านแล้วครับพี่น้องโอ้เบิกหลายแล้วเนี่ย โอเคครับโอเคครับครับพี่น้องเออ
เหนียวข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวคนละห่อนะ
เขาตำแล้วก็ จังสี่แล้วครับที่สามจังสี่แล้วครับ
โอ้ยเอาผีเลย โอ้ยมันหอยแฮะไว้ให้มันดมมาเลย
คนไก่ครับพี่
นั่นแล้ว
คนไก่ครับพี่น้องนี่พักแก้วบ้านนอกครับพี่น้อง
อ่า ไม่ไม่ไม่กี่
เออ
โอ้ยน้องผลก็มาครับน้องผล
ไรแล้วมันก็ น้องนุ่นน่ะพี่แต่ห้อยยังแต่ไก่มาสอง
แมวมึงออกดิ
พ่อใหญ่ห้าวพ่อใหญ่แก้วห้าวครับนาไล่ห้าวครับมากินกันหลายคนครับ
ตัวมันก็แล้ว อืมมาเด้อพี่น้อง
อืม ตาเหมียว
เด้อพี่น้องฟองไป
ปลาพุ่มกะมาเก็บซอย
พักหอยไปเลยมึงเชียน พัก
มาเสี้ยนเก็บพังมากครับห้องไปเมื่อย กินน้ำกันครับพี่น้อง
เอาเลยตึงอะ
พอน่ะตึง เก็บใส่ตู้ให้แล้วแน่เพื่อเราอยาก เขาก็ใส่ว่าทำไม
เออ เออพ่อผีมาไง
เบิ่งแพ้
กินครับกินครับกินครับ
เอามาป้อง มาเถอะมา
เจียวยอดมะกอกครับ
แซ่บๆครับพี่น้องคนไกลบ้านเฮาครับ
มามา เอามาป้อง
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ไปตักข้าวเจ้าให้ยายแม่แม่ได้เร็วย
กมาเมื่อฟ้า เอออืม
ครับ
แม่
พี่น้องครับ
เต้าหู้
คนไก่สองตัวครับพี่น้อง
ไปตักข้าวเจ้าให้ยายแม่แม่ได้เร็ว
หกใหญ่ๆเฮา
พี่หนึ่งเร็ว
อืม
คนไก่ใส่บางม่วงครับพี่น้องแซ่บๆพี่น้องกินได้หลาย
เอา
ม่วงหน่อย
หอมมากเลย
แซ่บๆอืม
ตูมมาลีครับ
หอมเนาะหอมหอม
อืม
อันนี้คือมาหยัง
ตูมมาลีครับ
มาเนี่ยตุ่มมาเลยครับ
แกดีกับพักหน่องหน่อยเด้มันบ่หยาบ
แก้วแซ่บๆพี่น้อง
บางนอกบางนอกไงมันกรอบดีเลย
เขาก็ไปเก็บผักหน่องหน่อย
แก้วของ
หน่องหน่อยมันหยาบ บอก มันบ่สู้น้องใหญ่ดอก
อันนี้คือมุกปลาซิว
ยัง
นี่นะ
แมน
มกปลาซิวแบบอีสานมานอกครับอย่างสี่แหละใส่ขมิ้นนิดนึงครับซอยอีสานครับ
แมน
อืมถึงหน่วยเด้อ
นะครับทั้งซอยครับ
อีสานสวย
ทั้งซอยครับ
อันนี้มาถึงหน่วย อันนี้ยังนี่ยำประกอบ
อันนี้จะไปกอกว่าเก็บมาเมื่อกี้ครับมันฮ้อนครับ
ไปลูกไม่ไหนมา มันหอน
มันฮ้อนครับอากาศมันฮ้อนครับพี่น้อง
เดี๋ยวครับเนี่ยโอโอพี่น้อง
ยังไหนรสชาติครับผม
อืม
โอ้แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ
ยอดเลย บนไก่สุรินทร์
คนไก่สุรินทร์
รสชาติเค็ดเขียว
เขาเว้นเนี่ยเนี่ย
กินข้าวเว้นครับ
พื้นผิวนี่นี่ดาวเคราะห์
ดาวอังคาร
อืม
ดาวอังคารดาวพุธ
ดวงจันทร์
เนาะคือเนาะ
เออดาวผ่านนี่
มาเป็นอย่างเห็นหน้า
ดาวโลก
พี่น้องเข้ามานอกยังสิแหละครับพี่น้อง
เฮ้ยมันหนีลูก
กินกันง่าย
เหมือนหมายอะลูก
น้องเมียวิเศษเนี่ยมันเป็นโศกเศร้าอ่ะ ข้าวเหนียวติดมือ
ๆมาเด้อพี่น้องทั้งคนเด้อมาเด้อมาเด้อ
เธอกินกันก่อนเจ้า
เนี่ย ตัวตัดเรื่องคงยาก
โอ้ยเห็นมาลุงเจียแล้วมาแล้วเขาเอิญงานลุงเจีย
ตัว ตัวตัวหวานได้ไหม
บ่ต้องไปเสียใจเพื่อนดอกเพื่อนมันไปดีแล้ว
แก้วไหม เรามีแก้วอยู่แล้ว
บ่มีแล้ว บ่มีหรอ
นะ
บนไก่
แต่แต่พ่อใหญ่สิจัดติ
เอาจัดมาจัดมาจัดมาจัด
เอาพ่อใหญ่ห่อเขากล้วยวะ
นะครับเป็นเขาครับนี่แซ่บๆครับพี่น้อง
บัวโอ้ยโยนแห้งเอาเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาความเห็นคน
นี่พากันนี่ที่ไหนบ้าง
โอ้ยลุงหมายไปเห็นหนูนะ
ลุงไม้มาทายเอาหนูแน่
นี่
โอ้ยหนูคนสวยไทยแน่เนี่ยโอ
ใส่หนู
ปันว่ากินผัก้เป็นไหมคะ
ยเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่จ้าเห็นอยู่จ้ากินข้าวป่ะหนู
อ่ะปันว่ากินผักไหมคะ
มากินผักเร็ว
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลองไม่กินได้ปะ
เขาเสียบปานนี้บ่ตายหรอกเนาะ
อืม
อุ้ย
บ่แซ่บบ่แซ่บแต่คนป่วยกับพี่น้องเอ้ยปน
หมื่น
บ่เสียบไป
ไก่
หมื่นปี
หาหมอ
อืม
อืม
แสบป่ะนี่บ่ใต้หัวมันหรอก
พ่อไปกินน้
เอาน้ำไม่พอแพ้
บัดเขาแล้วให้กินบัดน้ำบ่ให้กินมานี่เสร็จ
ำฮะ
แล้วน้ำมาให้
ฮะ อ๋อ
นี่ใช่ปะ
นี่ยัง เราประกอบ
แซ่บบ่นะผล แซ่บบ่ผล แซ่บมันบ่
เอาเอาเสร็จหนูนะ
มาไล่แซ่บบ่
แซ่บจ้า
แซ่บจ้าแต่เส้นแซ่บบ่ครับ
แซ่บครับแซ่บครับ สุดยอด
โอ้สุดยอดเลยครับปนไก่ครับพี่น้อง
สั่งขี้มูกสั่งสั่งให้ลูกสั่ง
อืม
มันหยัง
เบิ่งจากข้ามกินกับหูล่ะ
อืมคำยังไงกับหมดแล้วครับว่าแซ่บบ่แซ่บ
แซ่บจ้าแซ่บจ้า
โอ้ทำยังไง
มึงที่ละนี่
เออ
อืม
ว้า โอ้ยแค่นี้ตาหำแล้วแบบนี้
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
เป็นหยัง
ครับ ตอนนี้ก็เราลงมือครับ
เออสองมือแล้ว
เฮ็ดเนาะ
เราบ่ฮอดใกล้แล้ว
เอาเอาสิเบิ่งมันเสียวเขาอีดีอยู่เด้อ
มันยังน้ำเหนียว
มันต้นมันปูแหม
ถ้ามันปูบ่มาแก้มมาแก้มมันบ่ครับครับแก้มมันบ่
แม่น แจวปนแจวหยังนี่แซ่บ
แจวแจว
อืม
นี่เขามันๆเลยนะนี่เขายังไง
โอ้ลองกินเบิ่ง
ต้นมันปู
โอ้ยว่าเจ้าผักติ๋วว่าแจวลืมเลย
อันนี้พอแกงไงพูดตัวไหน
ครับเตี๋ยวก็หามา
เอาไว้อย่างดี
มันปูแหม่พอยายแก้ว
หามาป่าหามา
ซื้อมาเดี๋ยวไปปลูกอยู่
นี่ว่าแจวดีสมๆเนาะ
แล้วนี่หยอดมันทีหลุดมามันเลยเหี่ยว
จังหน่อย พอได้กินพอเดียว
เยี่ยไผ่
ไอ้บรรยากาศเนี่ยเป็นหยัง
เอาเอาขวดลองไหมเอาขวดลองไหมเอาขวดเสื่องมา
ขอบคุณหลายครับ
มาเห็นแต่แก้วจะเห็นขวด
เอาไป
เอาไปใส่เนี่ย
เอาใส่
มึงเกิดจะเอาอย่างไรเอ๋มึงจะกินน้ำสิ
มากินน้ำยังอ่ะ
ฮะ
เอ๊ะน้ำอีพอแน่
ครับ
เอ้าแม่มันเห็น
ปนไก่มันห่อแซ่บครับครับพี่น้องเอ้ย
แต่บอมันปูเป็นยัง
กินแล้ว
มันแสบของเขาเด้อ
อืม
นี่มันเหี่ยว
กินไปแซ่บไป
มันหวานเนาะ
มันมัน
ตามมีตามกินครับพี่น้องอยู่จะได้ก็กินจังสั้น
เออ ฮะ ก็พวกเคย
แล้วไก่มันก็แบบนี้
คือพวกเคยกิน
โอ้โอ้โอ้ลม ว้า
เราแข็งแรงอยู่แล้วนั่งดอก
ผมม่วงก็สิหลายเนาะพี่น้อง
แม่น
เปรี้ยวเป็นบ่
ขนาดขนาดวีดอกได้เนี่ย อืม
มันหวานแหมมันฟู
จะตีได้ขนาด
พอแล้วเว้ย
อืมอืม
ไปได้แล้ว เฮ้ย
เด็กแก่
พอกันไหมนะพี่น้อง ฟองปลายทุกคนทุกคน
ครับลงหมายกันสิละครับ
อิสานบ้านบะฮีทีมงานอิสานบ้านบะฮีเด้อตอน
เมนูหน้าเมนูหน้า
ครับ
นี้อยู่บ้านสุรินทร์
อยู่สุรินทร์ครับ ตอนนี้ลงหมายกับปรากฏอยู่สุรินทร์ครับ ครับนาสาครับ
เศร้าๆเขาจะพอกิน
อืม
ให้มีนะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ